ไปก่อนแล้วนะอาเตีย
เดี๋ยวก่อนฮาเลลูยา
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่channel ลุงเบ้น BC Thailand เจอกันในคลิปที่ 2 ของการ์ตูนยุคเก่าการ์ตูนในความทรงจำกับเรื่อง Boy Hallelujah 2 EP 1 ไปติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะครับ
กระเป๋าแกมันชักจะบางไปหน่อยมั้ง น่าประหลาด
คิดไปเองมั้งเตียก็ธรรมดานี่นะ
หืม ไม่เห็นมีหนังสือนี่นา
เฮ้ยเปิดดูของชาวบ้านตามใจชอบได้ไง
ว้า เหล็กหนาปึกนี่มันอะไรกันฟะ
คือว่านะ เดี๋ยวนี้พวกคนเลวมันชอบเล่นมีดเล่นปืนผู้ไร้เทียมทานอย่างฉันเลยต้องติดเกราะกันไว้น่ะ
แกไปโรงเรียนทำไมกันแน่ฟะ
นกหูโบราณว่าลูกผู้ชายออกจากประตูศัตรูก็มีนะเฟ้ย คุณฮิบิโน อรุณสวัสดิ์ครับ
ไฮยา
เว้ย
เป็นไง เย็นลงมั่งหรือยังล่ะไอ้ลูกเวร จะวางมาดโม้ว่าไรเทียมทานแล้วก็ล้มฉันให้ได้ก่อนแล้วค่อยพูด
แก่งำเหงือกยังไวน่าดู เว้ยประตูของดีเชียวนะครับนั่น จะลุยแล้วนะเตีย เจอนี่หน่อย
แก
เสร็จแน่
เล่นสกปรกอย่างนี้ คิดว่าจะเอาชนะฉันได้เหรอ
อ๋อ ชักโกรธขึ้นมาจริงๆแล้วเหรอ อย่าหยุดทั้งคู่เลยครับ Stop เคียวชิโร่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเคียวจิโร่นักฝัดเองเหรอ
ทำอะไรกันตั้งแต่เช้าเชียวครับ ดูก็รู้ ฉันกำลังสั่งสอนเตียให้รู้รสชาติของชีวิต
หุบปากซะไอ้ลูกทรพี
แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้คุณฮิบิโน่พ้นเขตพักการเรียน เป็นวันไปโรงเรียนวันแรกที่น่าจดจำไม่ใช่เหรอ ถ้าหน้าฟกช้ำไปโรงเรียนก็แย่สิครับ จริงสินะ งั้นวันนี้จะยกโทษให้แค่นี้ละกัน
ฮะ ว่าไงนะ
ผมชื่อโอกาโมโตะคิชิโร่ปีหนึ่งมัธยมปลายราคุเอ็นผมเจอกับคุณฮิบิโน่คืนหนึ่งเมื่ออาทิตย์ก่อน เริ่มจากการที่คุณฮิบิโน่ช่วยผมจากการถูกคนชั่วล้อมกรอบ
เฮ้ยเคียวชิโร่อย่าอึดอัด
แต่ตกใจจริงๆที่เขาเป็นเด็กปีหนึ่งมัธยมปลายราคุเอ็นเหมือนกัน
รอด้วยสิครับไม่
แถมเป็นเด็กใหม่ที่เขาลือกันว่าอัดรุ่นพี่วันเปิดเรียนจนถูกพักการเรียนกระทันหัน
เจ้าเต่าต้วมเตี้ยม
ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ บ้านของคุณฮาเลลูย่าเป็นโบสถ์ ในอนาคตคงเป็นบาทหลวง แต่คนคนนี้คงหาเรื่องได้แม้แต่พระเจ้าละนา
โรงเรียนมัธยมปลายราคุเอ็น
เฮ้ยทันเวลาพอดี ถ้าหากอาเตียไม่มาวุ่นวายแล้วก็มีเวลาถมเถไป จะไปทางไหนดีนะเหลียวหน้าเหลียวหลังทำไมกันเหรอเคียวชิโร่ ก็เด็กปีสองที่คอยรีดเงินพวกเด็กปีหนึ่งนะสิครับ ไม่ด้านบันไดตะวันออกก็ตะวันตก มีคนโดนไถไปหลายคนแล้ว ถ้าขัดขืนก็ถูกชกนักเรียนหญิงก็ถูกรังแกไปหลายคนแล้ว
ฮ่าฮ่าแกกลัวละสิแกก็เคยโดนใช่ไหมล่ะเจ้าเปียก
ไม่เคยโดนนะครับดวงดีน่ะ
โอ้ไม่เลวแฮะ งั้นวันนี้ลองดูสิจะขึ้นด้านไหน
ไอ้ยาความกดดันสูง พระเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่า
โอ้ my god
พลาดซะแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
ทราบแล้วครับนี่
งั้นสิเด็กดี
ฮ่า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 
โอ้โอหยุดก่อนพวกแก คิดจะรบเหรอเฮ้ย
คุณฮิบิโน่ขอโทษ
อ้าวรุ่นพี่นี่นะ ตอนวันเปิดเรียนน่ะขอบคุณครับ
อ้าว ทำไมพวกเด็กปีสองจ่อยไปเลยล่ะ วันเปิดเรียนเหรอ ใช่แล้วจะพวกนี้เองที่มาข่มเหงเด็กปีหนึ่งในวันนั้นแต่มาเจอคุณฮิบิโน่อัดเลยถูกพักการเรียน ใช่แง่เลยไม่ผิดแน่
ขอทางหน่อยสิครับเดี๋ยวผมจะสายอุตส่าห์วิ่งมาทั้งที สายเหรอ ฮ่าฮ่า
ชั่วโมงนี้ต้องกลัวว่าถ้าก่อเรื่องหลังถูกพักการเรียนหมาดๆต้องถูกไล่ออกแง่
เฮ้เฮ้ เปิดทางให้ก็ได้
แต่นั่นมันวิธีก่อร้องรุ่นพี่ของแกเหรอพูดเป็นเตยเหย เวลาพูดกับคนชั้นสูงกว่าต้องโค้งและบอกว่ากรุณาด้วยครับถึงถูก
ยังน้อยไป ต้องคุกเข่าโขกหัวถึงจะพิจารณา
ไม่อะ ถ้าไม่เรียรองเท้าด้วยฉันไม่ยอมรับ
กรุณาด้วยเถอะครับ ขอร้องละครับ
ฮ่าฮ่าแกคงแทนเจ้าบ้านั่นเหรอ เซ็งจริงๆอย่ามาโสดเจ้าเตี้ยงี่เง่า เข้าใจละรุ่นพี่
ฮะ เข้าใจว่าไงฮะ
เข้าใจว่าไงฮะ จะทำตามที่บอก
ขอทางหน่อยครับ กรุณาด้วยครับ กรุณาด้วยครับ เฮ้ๆอย่างนี้ใช้ได้สินะครับ <laughs> โค้งแล้วบอกกรุณาด้วย แก ยอดไปเลยคุณฮิบิโน่บึกจริงๆเฮ้ยเจ้าเปียก เพราะแกทำวางมาเลยถูกอัดเลยเห็นไหมเจ้าเซอร์เจ้านี่เจ้านี่
เอา ผมไม่ได้ตั้งใจ
เอ้าทางเปิดแล้วไปกันเถอะเคียวชิโร่
เหว เฮ้ย เหยียบน้ำหน้าเรา
โอ้ย
ไอ้บ้านี่ไม่รู้สินะว่าใครหนุนหลังเราอยู่ อย่างนี้ต้องให้คุณโมมิยาม่าออกโรงด้วยตัวเองซะเร็ว
ห้องปี1/5เองอะว่า
ครับ
โอกาโมโตะ โอกาโมโตะเคียวชิโร่ไม่อยู่เหรอต่อไปคาโต้
ครับ
เฮ้ย วันนี้ฮิบิโน่พ้นเขตพักการเรียนแล้วจะมาเหรอใช่ นายเคยเห็นหน้าตาตอนวันเปิดเรียนไหมไม่เลย
ไม่รู้
เขาว่าเด็กปี2เขาลงบัน3คนเลย จริงเหรอดูเหมือนจะสูง2 เมตรหุ่นยังกับกอริลลาจริงเหรอฮิบิโน่คุง
โห จู่ๆก็ใส่คุงเฉยเลยครูก็กลัวแฮะ
ฮิบิโน่คุงไม่มาเหรอ ฮะ
ความจริงอยากให้ไม่ต้องมาเรียนตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่พวกเด็กเกเรนี่รับมือไม่ไหว
ฮิบิโน่ฮาเลลูยาคุงไม่มาสินะ งั้นคนต่อไป
ครับ
ครับมาแล้วครับ บุรุษผู้ไร้เทียมทานกับเจ้าเปียกปรากฏกาย ที่นั่งฉันอยู่ไหนนะ ข้างหน้าต่างนะครับ
อะไรกันหน้าตาสดใสผิดคาด
แล้วทำไมมากับโอกาโมโตะคุงได้ล่ะ ไม่เห็นน่ากลัวเลยทรงผมก็ธรรมดา
เรื่องตะวันเปิดเรียนก็โกหกจังเพน่ะสิ
ท้าทางติ๊งตองซะด้วย อะไรกันก็เด็กธรรมดานี่นา <laughs> หลงกลัวแทบแย่ เอาล่ะ ฟื้นฟูความเข้มงวด เฮ้ยฮิบิโดแค่พ้นพักการเรียนวันแรกก็มาสักเกือบสาย อยากจะเรียนแน่เหรอฉันไม่ใจดีนะเฟ้ยวันนี้แกมาสายแล้วว้าวเจ๋ง
ว้าวเจ๋ง
อี หือ ว่าไงนะ คุณครูไม่ต้องทำหน้าขนาดนั้นก็ได้
เซฟ ฮิบิโนะคงไม่สาย <laughs> กูดแบบนี้จะดีเหรอ
ห้องน้ำชาย
ขอร้องละครับคุณโมมิยามะ
ไอ้หมอนั้นกวนส้นเท้าจริงๆ ช่วยอัดมันสักทีให้หลาบจำเลย ก็ได้
จริงเหรอครับ
แต่ก่อนอื่น อีตอนรับน้องยังทำยอดรังแกไม่ถึงเป้านะเฟ้ย วิธีการของพวกแกมันปวกเปียกเกินไป
ขอโทษครับ อุ้ย
ฮิบิโน่ฮาเรรุยาเหรอ แค่ชื่อก็กวนแล้ว โรงอาหาร
อ่า อิ่มตื้อเลย มิโซะราเมงนี่อร่อยจริงๆ ฉันพอใจที่สุด ผมบอกแล้ว
เฮ้ ฮิบิโน่
หวัดดี
หวัดดี
เหวอเจะพวกนี้อีกแล้ว
เฮ้เฮ้ล้อเล่นนะ ถูกเจ้าคนไม่มีท่าอะไรอย่างนี้อัดเอาเหรอ มีธุระอะไรกับฉันเหรอ ลุง
แกกำลังพูดกับใครอยู่รู้ไหมฮะ
เดี๋ยวก็ร้องไห้จ้าหรอกเจ้าเด็กเวร
ไอ้หมอนี่ท่าทางกวนไม่เบา ฉันชื่อโมมิยามะ เจ้าพ่อของราคุเอ็น ไม่มีความแค้นกับนาย แต่ จะให้ทนดูพรรคพวกถูกแกหยามหน้าอยู่ไม่ได้
เนี่ยเหรอ เจ้าพ่อโรงเรียนเรา
มาเจอกันตัวต่อตัว แน่นอน มาชิงตำแหน่งกัน ไม่มีข้อคัดค้านสินะ
ชิงตำแหน่งเหรอ ก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อน คุณฮิบิโน่ รับปากไปได้ไง
เว้ยพูดไม่ออก
อยู่นี่เองคุณฮิบิโน่ หาซะแทบแย่ ทำอะไรในโรงยิมมาน่ะ นิดหน่อย มีอะไรเหรอเคียวชิโร่ ขอร้องล่ะครับ อย่าตีกันเลย จู่ๆก็เจอระดับเจ้าพ่อมันอันตรายนะครับ ไม่รู้จะเลวขนาดไหน เจ้าเซอร์ตาแก่ขนาดนั้นน่ะ ชนะสายอยู่แล้ว แถมถ้ามาแหยงกับเรื่องแค่นี้ ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของฉันจะสำเร็จได้เหรอ ความทะเยอทะยาน แม่นแล้ว ครองโลก นี่แหละ ความใฝ่ฝันความทะเยอทะยานของฉันล่ะ <laughs> สายตานั่น เอาจริงแฮะ คุณฮิบิโน่ตอนนี้คง ได้เวลาไปดูกันดีกว่าครับ
จริงสินะ
สมกับที่เป็นคุณโมมิมาจริงๆเลย เรียกครั้งเดียวก็รวมพลได้ขนาดนั้น น่ากลัวจริงๆ
งั้นมั้ง ก็ฉันเป็นเจ้าพ่อนี่นา ฮ่าฮ่า
เจ้าฮิบิโน่คงคิดว่าคุณโมมิมาจะเดี่ยวกับมันจริงๆสิครับ
คงคิดงั้นมั้งท่าทางบ้าๆบอๆอย่างนั้น ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
เฮ้ รีบไปดูกันดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวมันจะโดนรุมกระทืบลาโลกไปซะก่อน ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นสินะครับ อะเจ้าเตียนี่มัน
สกปรกจริงๆแก เนี่ยเหรอเจ้าพ่อ แกน่ะ ไม่ใช่ลูกผู้ชาย ลองพูดดูอีกทีสิ
เฮ้เฮ้มาคนเดียวจริงๆด้วยเฟ้ย
เจ๋งจริงๆ
เดือนสวยจริงๆนะแก โง่ชัดๆเลยไอ้โง่
อ๋อไม่เห็นเจ้าหน้าแก่ชื่อโมมิยาม่าเลยแฮะ กลัวฉันจะเปิดไปแล้วเหรอ หัวดีนี่นา พวกแกมันโง่
เฮ้ยว่าไงนะ
ว่าไงนะ
ได้แค่ว่าทั้งเอ็กทั้งแซ่จนหยดสุดท้ายแต่กวนอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ เป็นแค่เด็กปีหนึ่งทำอวดเบ่งจะให้เห็นนรกซะให้เต็มตา
<laughs> พวกแกต่างหากที่จะเห็นนรก คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นงี้
อะไรกันวะ
เออ
เฮ้
ยังออกมาอีกเนี่ย มันอะไรกันวะนั่น
เอาแค่ตัวคนเดียวทำอะไรไม่ได้เจ้าพวกปลาซิวปลาสร้อยเข้ามาพร้อมๆกันเลย
ว่าไงนะไอ้เวน
เฮีย ห้าไม้ตายพันแผลเดียวกวาดเรียบ
ไอ้ละยามกวนส้นจริงๆเกิดอะไรขึ้นฟันเนี่ย
ปล่อยฉันออกไปเนอะ
ถอยไปหน่อยดิ
ว้าวได้ปลาเพียบเลยเฮ้ย
แกเลยถอยไป เฮ้ย
เจอพวกก็ซะจริงๆเลย
อย่าดึงสิไอ้บ้า
บอกให้ปล่อยมันเลยเลย
ยังไงไม่รู้นะเฮ้
รักเอ้ยกระจอกจริงๆ
แต่ น
หมอนี่โดราเอมอนหรือไง
เหมือนนี่โดราเอมอนหรือไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นตลกร้ายนะเพื่อนไม่จริง
งานผิดไปแล้วที่หลังจะไม่ยุ่งกับนายแล้วเลิกเถอะ
ภาษาชาวโลกฟังไม่เข้าใจ คุณมามิยามะนั้นมัน
เฮ้เฮ้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้อ อุตส่าห์ลากมากะจะวางข้างแกสักหน่อย
จะให้พูด กี่หน ก็ได้ แกมันไม่ใช่ลูก ผู้ชาย ไม่ใช่ลูก ผู้ชาย
เชอะ ยังจะพูดอีกเหรอเจ้าเตี้ยนี่หัวดื้อจริง
สัญญาว่าจะเดี่ยวกันไม่ใช่เหรอ ตาลุง โอ้โอพูดอะไรกันไอเด็กเวน
ไม่รู้ว่าแกหนีพวกนั้นมาได้ยังไงแต่คิดว่าจะชนะฉันได้เหรอ
ไฮยา คุณโมมิยามะ
ไปตามพวกนั้นมา เร็วเข้า ลุกขึ้นมา หน่อยยอมนะเจอนี่หน่อย อะไรกัน หลบที่เป็นพันของฉันได้เหรอ นี่นะ อะไรกันเจ้าหมอนี่
ไฮยา หนักจริงๆเฮ้ย
รอเดี๋ยวฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันเถอะแกมันเจ๋งจริงๆฉันยกตำแหน่งเจ้าพ่อให้ปล่อยฉันไปเถอะ
จะ ให้พูด กี่ ทีก็ได้ แกน่ะ
แกน่ะ ไม่ใช่ลูกผู้ชาย ตายซะ
เออนี่มันบ้า ชัดๆขวาดเรียบเลย
นรกรำไร เฮ้อเท
เฮ้คิชิโร่ เขาบอกว่า ครูห้องพยาบาลเซ็กซี่น่าดูเลยเอ๋อะ ครับ เอ๊ะ คุณฮิบิโน่ทำไม แล้วผมเอ้า ไปกันเถอะ เฮ้ย ใครตัดตะข่ายลงยิมไปน่ะ ชมรมวอลเล่เอาไปหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ
ปีปอปีปอ
ใครจิกไปหรือเปล่า
ใครก็เดินเคยเอาไปทำอะไรฟ้า
เออ เชิดเฮหรือไง จะบ้าเหรอ
ข้าจะครองโลก ฮิบิโนฮาเลลูยา
ฮิฮิ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฮาเลลูยาหรือว่าฮิบิโนฮาเรลูยานั่นเองนะครับผมใน EP ที่ 1 นี้ สนุกกันบ้างหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบยังไงก็สามารถที่จะกดติดตาม Channel ลุงเบ้น BC Thailand ได้นะครับ ติดตามรับชมฮิบิโนฮาเลลูยาหรือว่าบอยใน EP ต่อไปได้ใน Channel ลุงเบ้น BC Thailand นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลากันแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ